สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาเที่ยวที่สวนของบ้านพ่อกับแม่ผมนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านท่าวายตำบลยางหยองอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับ แล้วก็จะมีปลูกต้นทุเรียนอินทผลัม ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ หลังจากที่ว่าพ่อผมเกษียณมาแล้วนะครับ เป็นพันตำรวจเอกเกษียณมาก็ปัจจุบันได้เป็นทนายความรับว่าความทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ขอโปรโมทหน่อยนะครับ แล้วใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทาง inbox นี่ครับ ตรงนี้เป็นต้นเงาะนะครับ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็จะปลูกมาหลายอย่างครับ แต่สุดท้ายก็จะมาหยุดที่ทุเรียนอินทผลัมซะส่วนใหญ่ครับ ข้างหน้าก็เป็นที่พักของผมอะครับ เวลากลับมาเที่ยวที่บ้าน จะเรียกว่าขนำซอยดาวครับ นี่ครับ ขนำซอยดาว แล้วนี่ก็จะเป็นศาลา นี่ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทางที่จะลงไปที่ท่าน้ำนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรี ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กลับมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมจะทำงานตำรวจอยู่ที่อำเภอเขาย้อยครับ วันนี้เป็นช่วงวันหยุดก็เลย พาลูกมาเที่ยวครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นคันกั้นน้ำนะครับ เป็นถนนคอนกรีต ตรงนี้ครับเป็นแม่น้ำเพชรบุรีครับ ข้างหน้าที่เห็นนะครับก็เป็นลูกของผมเองนะครับ ชื่อน้องดัง เด็กชายสมยศอินประสิทธิ์นะครับ น้องดัง สวัสดี เพื่อนๆใน YouTube หน่อย
อีครับ
อ้าว สวัสดีเร็ว ไม่สนใจครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง
กินเต็มปาก
อร่อยเต็มปากกับทองม้วนนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ เป็นแม่ของน้องดังครับ ชื่อดาวนะครับ